สวัสดีค่ะ อืม วันนี้นะคะเป็นวันที่สดใสสบายสบายเราก็มาฟังนิทานเนาะ อันนิทานเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่าอันโดรคัส ซึ่งเป็นนิทานอีสปสนุกมากๆเลย หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินเนาะ มีเด็กชายคนหนึ่งซึ่งเป็นทาสชื่อว่าอันโดรคัสนะคะ หนีออกมาจากนายผู้เป็นผู้เป็นเจ้าชีวิตอะว่าได้เนาะ เพราะว่าแบบถูกใช้งานเยอะมาก แล้วก็แบบถูกเฆี่ยนตีไม่ให้กินข้าว อดอาหารแบบทรมานมากเลย ใครก็ทนไม่ได้ มันก็ต้องหนีใช่ไหม ทีนี้เนี่ยอันโดรคัสเนี่ยนะ หนีเข้าไปในป่า ก็ไปเจอกับสิงโตตัวหนึ่ง ซึ่งแบบสิงโตตัวนั้นเนี่ยนะ กำลังนอนร้องโอดโอย น่าสงสารมากๆเลย อันโดรคัสเนี่ยนะ แทนที่จะวิ่งหนีใช่ปะ ก็แบบเดินเข้าไปหาสิงโตตัวนั้นนะ พอเห็นมีหนาม มีหนามมันปักติดอยู่ที่อุ้งเท้าของสิงโตอ่ะ อันโดรคัสก็แบบสงสารจังเลย ถ้าจะเจ็บปวดมากเลย ก็ดึงหนามนั้นออกแล้วก็ทำแผลให้ ทีนี้เนี่ย สิงโตมันก็แบบมันขอบคุณอันโดรคัส มันก็เข้าไปเลียมือเลียเท้าแบบกระโดดกอดเหมือนสุนัขตัวหนึ่งเลยอะ สิงโตตัวนั้นนะก็พาอันโดรคัสเนี่ยไปอาศัยอยู่ในถ้ำของมัน ทุกวันก็จะล่าเนื้อมาให้อันโดรคัสกิน แต่ว่าไม่นานเนี่ยนะ อันโดรคัสกับสิงโตก็ถูกจับได้ ก็ถูกพาไปที่ลานประหาร สิงโตอ่ะถูกจับให้แบบยังไงอ่ะ อดอาหารหลายวันเลย อันโดรคัสเนี่ยนะ พระราชาก็บอกว่าจะให้กลายเป็นอาหารของสิงโต อืม ทีนี้เนี่ย หลายวันผ่านไป อันโดรคัสนี่นะก็ถูกนำมาตรงกลางลานประหาร อืม พระราชาเลยให้อันโดรคัสเนี่ยถูกสิงโตกิน ทีนี้ พอสิงโตตัวนั้นนะ ที่มันอดอาหารหลายวันมันก็หิวมากใช่ไหม พอมันเห็นอันโดรคัส มันก็แบบวิ่งจะขย้ำกินน่ะ ก็แบบร้องแบบ ฮ่า จะกินจะกินแบบนี้ แต่ว่าแบบ เอ๊ะ พอดูใกล้ๆสิงโตตัวนั้นมันก็จำอันโดรคัสได้แบบ อ้าว นี่เพื่อนเรานี่นา อะไรอย่างนี้ จากที่แบบจะกระโจนกินเงี้ย ก็กลายเป็นแบบว่า เข้ามากอดหยอกล้อเลียมือเลียเท้าแบบเหมือนสุนัขเลยอย่างเงี้ย พระราชาก็เลยแปลกใจ ก็เลยเรียกแบบอันโดรคัสมานี่หน่อย อธิบายหน่อยว่าสิงโตทำไมไม่กิน อันโดรคัสเนี่ยนะก็เล่าทุกอย่างเลยตั้งแต่ต้นจนจบ ว่าเรื่องมันเป็นไง ทีนี้พระราชาก็เลยแบบ ก็เลยแบบว่า เออ เห็นใจ เลยปล่อยอันโดรคัสไปไม่ทำโทษแล้วอืม เห็นไหมเพราะว่าสิงโตเนี่ยนะ มีความกตัญญู รู้จักบุญคุณด้วย ไม่เข้าไปทำร้ายคนที่แบบ ช่วยเหลือตัวเองเนาะ อ่ะน้องๆก็ ต้องแบบว่ารู้จักกตัญญูต่อพ่อแม่นะคะอย่าทำให้ท่านผิดหวังเนาะ วันนี้พอแค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ